สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่6 โมงกว่าๆนะคะ เราก็เตรียมตัว วันนี้ป้าฟรีค่ะ ว่าง แล้วป้าก็จะพาเพื่อนๆขึ้นเขานะคะ เราไปหาออเดอร์ให้น้องตีกันค่ะ ยังไงเดี๋ยว ดื่มกาแฟแล้ว ก็เตรียมอาหาร พาอาหารขึ้นเขานะคะวันนี้ ชายเดียวค่ะ ไม่มีผู้ช่วยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนป่าเห็ดเลยนะคะ
เห็ดหนังแกะแล้วก็สบายเลยเนี่ยค่ะ แต่มันเป็นเห็ดอะไรก็ไม่ทราบค่ะ เห็นขาวเพ้อเว้อเลยค่ะ แหมดอกกำลังสวยเลย อย่างนี้นะคะที่เราต้องการกันเนี่ย ตัดขาไปเลยค่ะ เพราะว่า พร้อมขายค่ะ พร้อมขายเลยนะคะวันนี้ มีเวลาเยอะค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่ค่ะ งามงามเดี๋ยวตรงนี้ด้วย อันนี้เรามาต่อใหม่นะคะ ป้ายังไม่เคยมาตรงนี้ เห็ดดำก็ขึ้น อย่าให้หนาวมันมากระทะนะ อุ้ยดอกดูสิเพ้อเว้อเลย ป้าชอบกดกล้อง นี่ค่ะ ป้ากดกล้องทิ้งไว้อยู่เรื่อยเลย เพื่อนๆ เห็ดผึ้งขาลายค่ะ นู่นหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอกเต็มเลย หกดอกนู่น เออเนาะ นึกว่ามันหมดนะ ให้เราไม่ได้กินแล้ว เราได้กินอยู่ค่ะ หนึ่งนะคะ อุ้ย หัวขาดเลย สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ แล้วก็ห้า ที่อนุนพิธาเขากินอยู่ ให้เขากินไป นี่ค่ะ อันนี้ไม่มีคนกิน ไม่มีใครมากิน เราก็เอาโลดเลย อุ้ย โอ้โห ใหญ่ปึกปัก นี่อีกค่ะนี้ เพื่อนๆดู สวยค่ะ สวยค่ะ ไปปาดดูกัน โอ้โหอยู่เป็น family เลยค่ะตรงนี้ นึกว่าเขาจะหมดละ ยังมีให้เราเก็บอีกนะคะ นี่ค่ะ ปาดดูกัน นี่ค่ะ ปาดดูกันนะคะ เขายังสมบูรณ์อยู่เลยค่ะเพราะว่าเขาหนอนไม่มี มีแต่พี่ท่าก็เจาะเฉยๆโอ้โห ได้อยู่ แหมอันนี้ติดพี่มอสขึ้นมาเลย ยังได้กินอยู่นะคะเนี่ย พอดีเมื่อคืนลูกค้าอยากได้ ก็เลยบอกกับสามีบอกว่าเดี๋ยวเราแบ่งอันที่อยู่ใน เราต้มไว้อะ เอาไปให้เขากินฟรี ไม่ต้องขายเขาเขาอยากกิน แบ่งกันกินอันไหนเราขายเราก็ขายค่ะ อันไหนเรา คิดว่าแบ่งกันกินไป เนี่ยโอ้ขาวจั๊วะเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ อุ้ย นิ่มๆ ป้านี่เป็นคนกลัวทากกลัวหนอนนะแต่ปิงไม่กลัวค่ะเด็กๆโอ้โหจับเล่นเลย ได้อยู่ค่ะแข็งปึ๊กเลย นี่อันนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยอยากเก็บเห็ดขายก็อยากค่ะ เจอของกินอร่อยก็อยากเก็บค่ะ นี่ ตัดนี่เลย แล้วก็ผ่าดูโลดเลยเพื่อนๆบอกว่าผ่าไปเลยป้าว่าอย่างนี้ จะได้ไม่ต้องถือไปหนักว่ะนะโอเคตามนั้นค่ะ ใครแนะนำอะไรดีๆมาป้าก็โอเคอยู่นะ นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆเดินผ่านมา เจอเฉยเลย อุ้ย แม่ จะเก็บให้สมบูรณ์สักหน่อย นี่ค่ะเพื่อนๆ คาดว่าไม่ต้องตัดขาเลยเพราะว่ามันสวย วันนี้ออกจากบ้านตั้งแต่ 7:55 น.ค่ะ มาถึงป่าเห็ดแล้ว โอ้โห ดอกสวยงามเลยว่ะ แต่เราเก็บก็ ต้องจกเอาหน่อยนึง เพื่อนๆป่าเห็ดเรามาถึงแล้วค่ะนี่ โอ้โหเดินมาจะครึ่งวันอยู่แล้วเพิ่งจะเจอ นู่นค่ะไปนู่นเลย เก็บเลยค่ะเดี๋ยวแบตหมดนี่ค่ะเพื่อนๆเก็บโลด โอ้ยดอกสวยมากเลย ยังสวยงามเลยอะยัง ไม่เสียหายเลย เก็บรัวๆเลยนะคะ ป้าขึ้นมาตั้งแต่8 โมงจนตอนนี้11 โมงแล้วค่ะเพิ่งจะเจอเห็ดเหลืองนี่แหละค่ะ โอ้โห มันเป็นแถวเป็นแนวเลยเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกอย่างนี้กำลัง perfect เลยค่ะ ดอกไม่ช้ำไม่เละ แต่เราต้องถนอมเขาอย่างดีนะคะเนี่ย ใส่ตะกร้า ป้าก็ชอบนักแลดอกอย่างเงี้ย แต่ว่าเราต้องทนุถนอมเขา เพราะว่าเขาจะได้ สวยๆไปถึงคนซื้อค่ะ คนซื้อก็ชอบ ของสวยๆค่ะนู่นดูข้างล่างนู่นเต็มเลย โอ้ยตาฉีกซะ โอ้อึ๊บ นี่ค่ะเพื่อน อันนี้ป้าขนมปังขึ้นมาแผ่นเดียวจริงๆ ขนมปังขึ้นมาหนึ่งแผ่น สามีห่อให้ โอ้โหดอกเขาแบบ จำปาเลยอ่ะ ดูสิใหญ่เวอร์อ่ะ นี่ค่ะ ป้าต้องหยิบออกมาอย่างนี้แล้วล่ะ โอ้โห ถ้าเรามาช้ากว่านี้นะ เราจะไม่ได้สวยอย่างนี้นะ ดอกเขากำลัง สวยงาม ดอกใหญ่เวอร์เพราะว่ามันอยู่ริมป่าอย่างเงี้ยมันจะใหญ่ค่ะ นี่ยังไม่หมดนะคะตรงนู้นยังไม่ได้เก็บมันเลยค่ะ มุมนู้นอ่ะเราเก็บมุมนี้ก่อน นี่ค่ะ เอ้า ป้าก็ว่ากดกล้องแล้วก็ไม่ได้กดสักทีหนึ่ง มันไปโดนเองทั้งไงงงมากเลยเนี่ย มันขึ้นมาเองอ่ะ นี่แหละไปแล้วมั้ง นี่ค่ะ ปึ๊บ ค่อยๆถอนขึ้นมา เราถอนเขาขึ้นมาอย่างสมบูรณ์เขาก็อยู่กับเราแบบสมบูรณ์ โอ้อันนี้เละค่ะ อันไหนเละก็เราจะไม่เอาไปนะคะคราวที่แล้วป้าไปทิ้งทั้ง2-3 กิโลนะ2-3 กิโลอ่ะโหแบกหนักลงไปตั้งเท่าไหร่ เอาไปทิ้งหมดเลยแม่เจ็บใจ ที่ของไม่ดีเราก็ไม่อยากให้ลูกค้าไง ปึ๊บนี่เลย แต่ขาเขาจะเละๆเหมือนกันนะเนี่ย ดอกเขาก็ใหญ่ดีนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปมุมนู้นกัน นี่เดี๋ยวเราค่อยมาตัดขานะคะ เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย สีสวยสวย เที่ยวนี้เห็ดป้าก้อยสวยงามมาก นี่ค่ะ นู่นนะยาวไปนู่นนะ เมื่อกี้เราไปเก็บหัวมาแล้วค่ะ เก็บหัวมาเสร็จแล้วก็มาตัดหางทีหลัง <laughs> ตรงไหนสวยป้าก่อนเลย นี่ค่ะ มันสวยอันเนี้ยเห็นไหม ดอกเขาแบบ โอ้ยแสบหลังเลยป้าปวดหลังแสบหลังเลย อยู่ท่าเดิม นู่นนะยาวไปนู่นนะ เก็บตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดขาใส่ถุง นะคะ แล้วกัน เนี่ยสวยโอ้โหเป็นกระจุกเลยเพื่อนๆจ๋า โอ้ขายังกับบ้านนะ ขาใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่ดูขาสิ โอ้ชอบมากเลยเห็ดอย่างนี้ นี่ค่ะ เราก็เก็บใส่ ตะกร้าเนี่ย ขึ้นเต็มเลย โอ้ นี่เพื่อนๆจ๋า ดอกเขายังสมบูรณ์แล้วก็ ดอกยังไม่ช้ำ ดอกกำลังเลยแต่ถ้าเลย วันสองวันไปแล้วก็ โอ้โหดูเด้เพื่อนๆจ้า ยังกับบ้านนะ ถึงว่าใหญ่นะคะพูดถึงว่ายังกับบ้านเนี่ยใหญ่ค่ะ โอ้ยดูเลย ตัดขาให้เพื่อนๆดูกันค่ะเพราะว่ามันสวย นี่ค่ะ นี่ดูสิ เพื่อน ป้าทำสะอาดไปเลยนะถึงก็หยิบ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 ใส่อันนี้เลย หยิบหยิบใส่ตะกร้าชั่งกิโลหยิบหยิบใส่ตะกร้าเลยเพราะว่าป้าทำแบบ 100% ไปเลยไง ไม่มีดอกเสียแล้วไง ชั่งกิโลใส่ตะกร้าโลด ใหญ่จริงเลยนะ มันจะทำความสะอาดยากนิดนึงตรงที่ว่าไอ้ใบบลูเบอร์รี่มาหล่นใส่ไงคะ นี่ค่ะ ไม่เอาดีกว่าดอกนี้ ทำความสะอาดดอกนี้ สวยงามค่ะ